สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้น มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ หรือบางทีมันอาจจะไม่จะอ่าหรือบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้นะ เพราะว่า นี่คือดวงโดยรวมนะคะ นี่คือการอ่านโดยทั่วไปโดยรวมสำหรับทุกๆคนนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่เป็นคนโสดกันก่อนเลย ว่าสำหรับคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ในช่วงเดือนสิงหาคมความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะขึ้นมาเป็นไพ่ The Star Page of Swords แปดไม้เท้า The High Priestess และไพ่ The Moon สำหรับ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนสำหรับคนโสดเนี่ยเรามองว่าคุณคาดหวังความรักที่มันเป็นความรักจริงๆ คุณต้องการความรักที่ สามารถพัฒนาเป็นครอบครัวหรือเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้จริงๆ แล้วก็ หลักๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ตกหลุมรักคนอื่นได้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างคลั่งรัก ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนรักได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าสำหรับคนโสดมันมันก็จะมีความน่ากลัวตามมานิดนึงนะ คำว่าความน่ากลัวก็คือว่าคุณเคยชินกับการอยู่ตัวคนเดียว แต่ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยถ้าจะมีคนรัก ซึ่งแน่นอนว่ามันมีคนเข้ามาค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Swords คุณจะได้เจอ เด็กหนุ่มเด็กสาวหรือคนที่อายุอ่อนกว่าคุณน้อยกว่าคุณ เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลย เข้ามาในชีวิตแล้วก็การเข้ามาของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นการพุ่งเหลาเข้ามาเลยก็คือพุ่งเหลามาจีบคุณเลย บางคนอาจจะได้เจอผ่านโลกออนไลน์ แล้วก็บางคนเนี่ย ที่บอกว่าน่ากลัวก็คือว่าคุณจะต้องยอมยอมเสียอะไรบางอย่างคำว่ายอมเสียนะก็คือหนึ่งเลยยอมเสียจุด safe zone ของตัวเองก็คืออาจจะต้องมีการออกจากบ้านมากขึ้น ทีนี้พอมาดูไพ่แต่ละใบนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ใบแรกสำหรับคนโสดชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ย ในช่วงเดือนสิงหา คือเดือนแห่งการคาดหวังการเปลี่ยนแปลง คุณจะเรียกร้องให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าถามว่ามีไหม มีค่ะ ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยจะอยู่จะหยุดอยู่บ้านมานานมาก หรือว่าใช้ชีวิตแบบเดิมมานานมาก ในช่วงเดือนสิงหาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนมีการเปลี่ยนงาน บางคนมีการเปลี่ยนสถานที่ในการอยู่อาศัย ก็มีโอกาสได้เจอสังคมใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งคุณจะต้องยอมเปลี่ยนรูปแบบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณค่ะ แล้วก็เท่าที่ดูแล้วอย่ากลัวความรักนะ เพราะว่าไพ่ The Moon ขึ้นมาก็คือ สำหรับคนโสดชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ย ช่วงเดือนสิงหาคมมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ คนที่เป็นเหมือน puppy love เป็นความสัมพันธ์ที่ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ แต่ว่า จะไปต่อได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความกล้าของตัวชาวราศีเมถุนเองเลยว่ากล้าพอไหมที่จะยอมเสี่ยงเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วอีกฝ่ายหนึ่งที่เข้ามาเขาจะมีความกรุ้มกริ่มความเป็นเด็ก ความดูกะล่อนนิดนึงก็อาจจะทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่เป็นคนโสดนะคะเกิดความหวั่นใจหรือว่าเกิดความกลัวเกิดขึ้นได้ อ่ะคราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่คิงเหรียญ แปดถ้วย Four of Cups สี่ไม้เท้า และไพ่ Two of Wands ขอไพ่ขยาย Two of Wands เนี่ยค่ะ Three of Wands อ่ะ สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Strength Strength มันคือการที่จริงๆคุณเป็นคนใจดีแหละ แต่อาจจะมีความแข็งกระด้างนิดนึง หรือว่าเป็นคนที่ชอบบงการ หรือนิสัยเนี้ยอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะ เพราะว่ามันยังขึ้นเป็นแค่ไพ่ใต้สำรับ ก็คือเป็นอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมา ทีนี้พอเรามาดูไพ่แต่ละใบกันนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่คิงเหรียญ คิงเหรียญก็คือคุณเป็นคนที่มีปณิธานเป็นของตัวเอง มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่มี ความเป็นผู้นำอะสูงมากๆเลย ทีนี้เนี่ยการที่เป็นความเป็นผู้นำเนี่ย มันก็จะมันก็จะเป็นอะไรที่แบกรับปัญหาหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหน้าที่การงานหรือว่าความรัก และพอยิ่งมาคู่กับไพ่แปดถ้วยเนี่ย คุณอาจจะเผลอบงการคนรักมากเกินไปด้วยนะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆเรามองว่ามันไม่ได้ผิด แต่ว่าพอขึ้นมาเป็นไพ่แปดถ้วยเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเองก็พยายามแล้วกับการที่จะเปลี่ยน จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกละเลยกันมาเป็นระยะเวลานาน จนทำให้ทั้งคู่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยตอบโจทย์ มันไม่ค่อยถูกเติมเต็ม มันไม่ค่อยมีเวลาร่วมกัน มารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยมันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างหายไปแล้ว ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups มันคือการที่อยู่ดีๆก็ หายไป เอ๊ะจริงๆก็ไม่สามารถเรียกว่าอยู่ดีๆได้ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันมาเป็นระยะเวลานาน หันมาอีกทีก็คือไม่เหลือเขาละ ทีนี้เนี่ยพอขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วยเนี่ยมันคือการที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่ ยังดูอาลัยอาวรณ์ส่วนตัวอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะอาลัยอาวรณ์คุณน้อยกว่านะ แต่เขาก็ยังมีการสอดส่อง ยังมีการกลับมาแอบดูแอบมอง เพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยบางคนเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Wands ก็คือ มีความคาดหวัง มีความฝันที่จะเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกัน อย่างเช่นการเป็นครอบครัว หรือบางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้ว หรือบางคนแต่งงานกันแล้วก็คือมันมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งแล้วก่อนที่จะแยกย้ายห่างหายกันไป ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ มันห่างกันออกไปโดยที่ไม่ได้มีคำ ไม่ได้มีคำพูดบอกลา หรือไม่ได้รู้สาเหตุที่แท้จริงจากปากของกันและกันนะคะ มันทำให้ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยทำตัวไม่ถูกแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าต้องไม่รู้ว่าจะต้องเลือกทางไหน ระหว่างรอต่อไปรอให้เขากลับมาหรือว่าเลือกที่จะแหกกรอบ move on ออกไปเลย ซึ่งพอเราถามว่าไพ่สองไม้เท้าขึ้นมาทำไม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Wands เรามองว่าคนรอบข้างคุณน่ะ เพื่อนฝูงเอ่ยญาติพี่น้องเอ่ยเขาก็อาจจะให้แง่คิดหรือให้คำแนะนำอะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยได้ตกตะกอนความคิดว่าการอยู่กับจุดเดิมนานๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น แต่เพียงแค่คุณยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ในช่วงอดีตที่ผ่านมา ว่าควรรอหรือควรไปแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ไหนดูซิว่าสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ความสัมพันธ์เป็นยังไง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil The Death Four of Pentacles Ten of Cups และไพ่ Seven of Swords ขอไพ่ขยาย Seven of Swords ค่ะ แปดไม้เท้า อ่ะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบ เรามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันเมื่อไม่นานมานี้ น่าจะมีการกลับมาคุยกัน กลับมาแก้ไขปมความเข้าใจผิด หรือว่ากลับมาปรึกษาหารือกันใหม่อีกครั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมา ทีนี้พอมาดูไพ่แต่ละใบนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil กับไพ่ The Death ไพ่ The Devil กับไพ่ The Death เนี่ย มันบ่งบอกถึงการกลับมาของสิ่งเดิมๆที่เหมือนเหมือนมันจบสิ้นไปแล้วอะค่ะ แล้วกลับมาใหม่ ทีนี้พอกลับมาใหม่มันไม่ได้เกิดความสบายใจนะ เพราะว่ามันเปิดหัวด้วยไพ่ The Devil มันยิ่งรู้สึกอึดอัด มันยิ่งรู้สึกไม่เป็นตัวเอง เพราะว่าการกลับมาของเขาเนี่ย มันเหมือนเป็นการ เอ่อ เหมือนเป็นการที่กลับมาแบบมีข้อแลกเปลี่ยน หรือเรียกง่ายๆคือกลับมาแบบมีเงื่อนไขว่าฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาพึงพอใจ แต่มันฝืนความเป็นตัวเองของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน เรามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันกลับมาค่ะ แต่รู้สึกว่าเหมือนถูกคุมขัง รู้สึกเหมือนถูกคุมประพฤติ รู้สึกเหมือนถูกจับตามอง สถานการณ์ในตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ความสบายใจกลับมา ถ้ากลับมาแล้วมันต้องไม่ใช่ความรู้สึกหึงหวงหวาดระแวง แต่สิ่งที่เจอน่ะมันคืออย่างนั้นเลย มันคือความหึงหวงหวาดระแวง ความสัมพันธ์ไม่ได้มีความเชื่อใจ และมันทำให้คุณสับสนว่าเราจะสามารถไปถึงขั้นที่เป็นครอบครัวได้ไหม บางคน บางคนบางคู่คือเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้ว แล้วแยกกันไป ทีนี้พอมาเจอสถานการณ์เนี้ยมันทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนรู้สึก กังวลใจว่าเรายังสามารถที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันได้ไหม ในตอนนี้เรามองว่าคุณยังเกิดความลังเลใจ คือตอนนี้เขาอาจจะกลับมาแล้วแหละ และและทำให้คุณเกิดความลังเลใจว่าฉันจะไฟท์ไหมกับความสัมพันธ์นี้ไพ่ Seven of Swords ก็คือคุณไม่มั่นใจเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นได้จริงๆ และและคุณเองก็สับสนว่า คุณควรจะไฟท์ไหมกับความสัมพันธ์นี้ หรือควรจะหนีตายออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที เรามองว่าคุณกำลังสับสนนะ ทีนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดกันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ดูที่ชาวราศีเมถุนก่อนนะ ความรู้สึกของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups เรามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันในชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยความรู้สึกของคุณคือ คุณกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหา Knight of Cups Knight of Swords คุณกลัวการพูดคุยอ่ะ เพราะว่าอีกฝ่ายดู ดูเขามีอำนาจในการพูดคุย หรือว่าคำพูดของเขามันดูน่ากลัว สำหรับการพูดคุยในครั้งนี้ ตัวของชาวราศีเมถุนเองเนี่ยไพ่ Ten of Pentacles คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันเป็นจริงได้ มันมองเห็นได้ว่า มันสามารถพัฒนากันได้แบบดีกว่าเดิม คุณต้องการความเชื่อมั่นในตรงนั้น แต่คุณยังมองไม่เห็น ตอนนี้ ถ้ามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณมองเห็นคือการพูดคุย แต่คุณกำลังกลัวการพูดคุยนั้นค่ะ ชาวราศีเมถุนเองยังคาดหวังกับตัวเขาเต็มเปี่ยมเลย แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้ด้วย ไพ่มันเป็นไพ่ Justice มันคือการ การที่ยังชั่งใจอยู่อะว่ามันจะดีขึ้นได้ยังไง ปัญหามันจะเกิดขึ้นแบบเดิมๆซ้ำๆอีกไหม เรามองว่าคุณยังลังเลอยู่ และในตอนนี้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hierophant คุณต้องการใครสักคนหนึ่งมาเป็นที่ปรึกษา คุณยังรู้สึกรักเขาอยู่นะ แต่คุณแค่ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ ไม่มั่นใจว่ามันจะเสียเวลาหรือเปล่า ถ้าจะเดินหน้าต่อไป ตอนนี้คุณต้องการที่ปรึกษาหรือใครสักคนหนึ่งเข้ามา ให้คำแนะนำกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็บางคนนะที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนเนี่ย แล้วจดทะเบียนกันเนี่ย อาจจะมีการพูดก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีการพูดคุยกันในแง่ของกฎหมายมาก่อนแล้วด้วย ก่อนที่จะมาปรับจูนกัน มันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเขาด้วย แล้วก็ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ด้วย ส่วนคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะลังเลใจ เพราะรู้สึกว่ากลัวที่จะเลือกผิด กลัวที่จะเลือกพลาดนั่นเอง รวมถึงไพ่ Seven of Swords ในความสัมพันธ์นี้มันไม่ธรรมดาเลย เพราะคุณอาจจะเคยไปล่วงรู้ความลับ เกี่ยวกับการนอกลู่นอกทางของเขา แต่เพียงแค่ว่า มันเป็นเรื่องในอดีตหรือว่าเรื่องที่ผ่านมาแล้ว คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องไปรื้อฟื้นมัน แต่ตอนนี้คุณอาจจะมีความกลัวว่าจะเลือกผิดคนหรือเปล่าแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาดูฝ่ายเขาค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Ace of Swords Judgment Five of Cups Knight of Pentacles และไพ่ The Star ขอไพ่ขยาย The Star หน่อยค่ะ Nine of Cups อืม อ่ะ ในมุมของเขานะคะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาอยากอธิบายอยากพูดเนี่ย เขาได้พูดไปแล้ว เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบ และเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าสิ่งที่เขาได้พูดไปแล้วอะทำไมท่าทีของคุณอะมันดูไม่เชื่อเขาเลย ไพ่ Judgment มันคือการที่ต่างฝ่ายต่างได้พูดใจความสำคัญหรือว่าความรู้สึกของตัวเองไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ยังดูเหมือนไม่เคลียร์ และตัวเขาก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมมันถึงไม่เคลียร์ และปัญหาที่ตามมาก็คือไพ่ ห้าถ้วย เขารู้สึกว่าทำไมคุณมองแต่เรื่องในอดีตทำไมคุณไม่มอง สถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งเขากำลังรู้สึกสงสัยคุณในตรงนี้ และเขาก็ไปเอ๊ะว่า Knight of Pentacles เขาก็ไปเอ๊ะว่า หรือคุณมีคนอื่นนะ หรือความสัมพันธ์ของเรามันไม่ได้สวยงามเหมือนที่ผ่านมา แต่ที่แน่ๆเลยคือเขาต้องการโอกาสจากความสัมพันธ์นี้ และเขาก็อยากเคลียร์ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กลับมาปองดอง กลับมาเป็นอย่างที่เขาคาดหวัง แต่เรามองว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นไปได้ยากเลยก็คือ เขาเป็นคนที่รักพวกรักพ้องรักครอบครัว เขาจะคาดหวังให้คุณเข้ากับครอบครัวเขาให้ได้ โดยที่เขาไม่เหนื่อย ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก การที่คุณจะไปเข้ากับเพื่อนเขาให้ได้ หรือครอบครัวเขาให้ได้เนี่ย มันยากมากเลย มันต้องใช้เวลาในการปรับตัว ซึ่งคุณจะเหนื่อยแน่ๆ แต่เขาคาดหวังว่าคุณจะกลับมาปองดองกับเขา แล้วก็ปรับตัวเข้ากับคนรอบข้างเขาได้ ก็เรียกง่ายๆว่าเขาเสียดายความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อยากให้มันกลับมาดีมากกว่าเดิมนั่นเอง แต่เรามองว่ายังคุยคุยกันยังไงก็ยังไม่เคลียร์ในช่วงนี้ ทีนี้เรามาดูบทสรุปในช่วงเดือนสิงหาคมให้กับชาวราศีเมถุนกันค่ะ ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups The High Priestess Eight of Cups Six of Wands และก็ไพ่ The Emperor The Emperor เนี่ยมันคือการที่ยังเอาอารมณ์เป็นใหญ่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังเอาตัวเองเป็นหลักอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ มีอีกฝ่ายหนึ่งหรืออีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะฝ่ายคู่กรณีของคุณ เขาจะพยายามเข้าหาคุณ เขาจะระมัดระวังในคำพูด แต่เรามองว่าเขาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ค่อยได้ เวลาที่ได้พูดอะไรออกมาแล้วเนี่ย มันมักจะเลยเถิดไปด้วยการใส่อารมณ์ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาคม เขาพยายามเข้าหาก็จริง แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเปราะบาง เพราะฉะนั้นต้องใช้ ต้องใช้ความใจเย็นมากๆเลย เพราะว่าคนที่คุณมีประเด็นอยู่ด้วยเนี่ย เป็นชาวธาตุลมแล้วก็ชาวธาตุไฟซะส่วนใหญ่อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องในช่วงเดือนสิงหาคม แต่มันก็ดูเหมือนได้ใกล้กันมากขึ้น ถ้าอยู่ไกลกันจะมีการนัดเจอ ถ้าหากว่าไม่ได้คุยกันจะมีการพูดคุยกัน แต่จะทะเลาะกันไหมหรือไม่หรือไม่นั้นเอ่ออยู่ที่การควบคุมสติและก็อารมณ์นะ แต่สุดท้ายแล้วคือความสัมพันธ์ที่พยายามจะห่างกันไปอ่ะยังกลับมา แต่แค่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าฉันตัวใหญ่มากเลยกับความสัมพันธ์เนี้ย ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าฉันดูเป็นคนอ่อนด้อยและดูตัวเล็กมากเลยในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นนี่คือความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยเท่าเทียมกันนะคะ ในเรื่องของการกดขี่ข่มเหงหรือการใส่อารมณ์การประทะอารมณ์กัน คราวนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนกันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ อ่าใบนี้ ไพ่ Tower และไพ่ Sunrays อ่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ทั้งคู่คาดหวังความเป็น perfectionist ในความสัมพันธ์นี้ แต่แน่นอนว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่มีอะไรสวยหรูหรือว่า perfect แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคุณและเขาต้องยอมรับความบกพร่อง หรือความไม่สมบูรณ์แบบของกันและกันให้ได้ ความสัมพันธ์มันถึงจะมั่นคง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นเลยคือทั้งคู่แข็งใส่กัน ทั้งคู่อยู่กันแบบแข่งขัน ทั้งคู่แย่งกันเป็นใหญ่ แล้วก็รับความไม่ perfect หรือว่าความไม่สมบูรณ์แบบของอีกฝ่ายไม่ได้ คือเรียกง่ายๆคือคาดหวังต่อกันและกันมากจนเกินไป อาจจะต้องลดความคาดหวังลงมาให้มันอยู่ในเส้นของความพอดีนิดนึงค่ะ ความสัมพันธ์มันถึงจะมั่นคงขึ้น ก็เรียกง่ายๆว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาดีกันได้ แต่ต้องลดความคาดหวัง ลดความเป็น perfectionist ลงมานิดหนึ่ง คุณต้องยอมรับทำใจให้ได้ว่า ฉันก็ไม่ใช่คนที่ perfect เขาก็ไม่ใช่คนที่ perfect ต้องหาจุดกึ่งกลางของกันและกันให้เจอค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ แอดไลน์ ไอ ดี ทักทายเข้ามาสอบถามคิว หรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ